กาบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผมฮอสปิงแคทกับเกมยูกิโอเดอรลิงครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมการ์ดหน้าแรกจากตั๋ว u r ร e ดีครับผมต้องบอกเลยว่า u r ร e ดีเนี่ยเป็นหนึ่งในตั๋วที่ได้มายากมากครับผมจะแจกในเหตุการณ์พิเศษพิเศษเท่านั้นนะครับล่าสุดก็ผมก็มีการแจกมาในส่วนของการครบรอบครับผม25ปียูกิโอครับผมก็เรียกว่านี่เราเดินทางกันมานานมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับตัวยูอารดีรอบนี้ครับผมเราสามารถแลกได้ถึงระดับไหนครับผมรอบนี้ก็คือสามารถแลกได้ถึงระดับของโนวาดากอนนะครับผมก็คือชุดของเลดเดมอนดากอนชุดนี้ครับอ่ะนี่ครับผมเราจะสามารถได้ถึงชุดที่สาที่สครับผมมีนิบ็อกชุดที่สาที่สนะครับตัวส่วนนี้เราแลกได้ถึงประมาณนี้นะก็คือในส่วนของเลดโนวาครับใบนี้นะอ่าสิงโคลนะครับเราไม่สามารถแลกการที่อยู่สูงกว่านี้ได้นะครับเราแลกได้แค่นี้นะอ่ะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีต้องบอกเลยว่ามันสามารถแลกการแค่ ur เท่านั้นนี่ก็มีร์ดให้แล้วแลกเยอะมากๆดังนั้นครับผมแลกใบไหนดีล่ะมันถึงจะคุ้มสุดนะครับต้องบอกว่าคิดเยอะพอสมควรเลยแหละว่ากว่าจะแลกได้แต่ละใบนะครับผมเพราะว่าแต่ละใบก็ดีๆทั้งนั้นใครที่ ยังไม่ได้แลกครับผมตัวส่วนนี้สามารถเก็บดองได้ไหมเก็บดองได้ครับผมแต่ว่ายังไงวไวเดตินขาดไงก็แลกได้แค่ชุดของเลโนวาดารกอนเท่านั้นไม่สามารถแลกรลับสูงกว่านี้ได้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าเออใบนี้เราอยากใช้จริงก็แลกมาได้เลยนะครับโดยทางระบบครับผมแนะนําออกมา4ใบนะก็คือในส่วนของไซโคผมไม่ได้แลด์นะครับผม อดอยอิงบิลเลอร์ฟอร์ดนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของฟัดเกตแท็บโฮสี่ใบเอาจริงแล้วโดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำนะจริงๆก็มีในส่วนของฟัดเกตครับผมใบนี้ถือว่าเป็นใบที่ดีถึงแม้จะโดนลิกติกแล้วก็ตามนะครับ f o r ม่ได้แลนด์ครับผมอันนี้ก็อีกใบหนึ่งที่ดีนะครับผมรวมถึงไซโคครับผมใช้ง่ายง่ายนะทำรายการเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามนะครับผมใบนี้นะครับผมก็เอาไว้รบพลังจมตีฝ่ายตรงข้ามได้และแน่นอนมอนเตอร์ที่เลือกเนี่ยก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายเวมมนต์กับดักนะมันช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับนะเพราะว่าเอามารบพลังจมตีฝ่ายตรงข้ามก็ได้เอามาป้องกันผลของเวทมนต์กับดักอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็ข้อดีครับผม4ไม่ได้แลนด์นะครับ ส่วนของฟัดเกตแทมโพแน่นอนครับผมมันเป็นอีกใบหนึ่งนะที่เอาไว้ต่อก่อนครับผมศัตรูได้ดีมากๆเวลาเขาลงมอนเตอร์โหดขึ้นมานะครับความจริงมีอีกใบนึงนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผมก็คือใบนี้นะครับที่ระบบเขาไม่ได้นํามาผมขอแนะนําใบนี้เพิ่มนะครับนี่เลย,ยไหนเนี่ยอ,อยู่สะลึกเลยอ่าใบนี้ครับผมโค่ครับผมปิดผนึกการโจมตีผิดเอฟเฟกได้ด้วยนะครับนะ บอเตยที่ทำลายก็ทำรายการไปนี้นะครับผมก็ถือว่าบ๊ีใบหนึ่งที่เป็นหนึ่งในสาม,มันนะครับตัวของแทบโพเนี่ยใช้แค่ตอนลงเท่านั้นแต่ถ้าเกิดายตรงข้ามลงมาแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้โซ่เขาปิดผลึกได้ด้วยเอามาปิดผนึกายตรงข้ามก็ได้นะครับผมเอามาป้องกันการโจมตีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและยังมีอีกนะครับผมมีใบหนึ่งนะที่อยากจะแนะนํานก็น่าจะเป็นคานาเดียนะครับอ่าคานาเดียนะครับดีสุดก็น่าจะเป็นอีกใบหนึ่งก็น่าจะเป็นคานาเดียแป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ยเลยมาอยังเนี่ย านาเดียนี่อยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะใช้เล็กก็โอเคนะแต่ใช้ยากไปนิดนึงนะครับอ่ะนี่ใบนี้ครับผมานาเดียนะครับผมใบนี้นะแต่านาเดียนีย่เราก็สามารถใช้ส่วนของแพคเกจสเปเชียลแรกได้เหมือนกันนะก็เอาไปลองดูได้นะครับใบนี้ก็บอีกใบนึงนะที่ค่อนข้างจะถือว่าดีมากๆอีกใบนึงนะใช้แก้ทางได้ดีนะครับหลกัหลกๆก็จะมีการาดสามัญเพียงเท่านี้นะที่เหลือเนี่ยจะเป็นการาดเฉพาะสายทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เซอร์เคิลนะครับผมซึ่งจําเป็นมากๆในส่วนของสายแบมิเ e ชียนนะครับรวมถึงพวกสาย tg นะครับผม tg เอ้ยนะที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะครับไม่ค่อยแนะนําให้ไปแลกพวกสายของการ์ดที่มาจากฟาร์มได้นะครับมามาดูดีกว่าครับผมว่าการ์ด UR ใบไหนเทพเ,ทเทบ้างนะที่ผมอยากจะขอแนะนำนะครับมาดูกันแล้วแต่เริ่มต้นเลยดีกว่านะปึ๊บปึโอเคใบแรกนะครับผมใบนี้เนี่ย เราสามารถหาได้ชุดของโปรตอนกลลซีครับผมเป็นหนึ่ง <c oughs> ในเอ็กซิสสำคัญของธาตุน้ำนะครับผมก็สามารถเล่นได้ดีมากๆเอามาเล่นในส่วนของเด็กแอเลนิสนะครับแต่ว่าต้องใช้ส่วนประกอบหลายใบดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครต้องแลกใบนี้เนี่ยจะแสดงผลต้องไปหาแอเลนิสมาเพิ่มนะครับอเล็กเตอร์โดนแบนไปแล้วใส่เหลือ3ต้องบอกว่าใส่เหลือ2มากกว่าเพราะว่าอีกใบนี้ต้องใส่ใ,สในส่วนของเวมบอลฟิวชันของอเล็กเตอร์ซึ่งเรียกว่าค่อนข้างจะส่งผลแรงมากๆเลยนะครับไม่รู้จะปลดแบนเมื่อไหร่ด้วยนะดังนั้นเนี่ยคุ้มตรงว,ว่า ค่อนข้างจะมีสองก็เหลือเฟือแล้วที่เหลือนะครับผมมีใบในอีกบ้านนะที่น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจเริ่มต้นนะแหมผงต้องมีคนถามว่าพี่ไม่แลกแอคไลเดอร์แหครับผมแหมมันเป็นการเทพเกินไปครับผมปล่อยเขาาอยู่งั้นเถอะนะต้องบอกว่าแบ c คค a o s สโซเยอร์นะครับผมมันจะมีสกิลเล่นกับยูกิในอนาคตด้วยนะกะว่าทางโคดิมกะจะปั่นพอสมควรเลยดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจใบนี้ครับผมเดี๋ยวรอเก็บไปก่อนนะครับผมและรอดูซิว่าสกิลโคโนมิออกแบบมาโกงแค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคาออสโซเยอร์เนี่ยแบ็คคาออสโซเยอร์ตัวนี้เนี่ยถ้าเราจะแลกใบนี้เนี่ยเราก็ต้องมีน้อย3ามใบมันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับหรือไม่ก็ไปหาฟิลคาออสโซเยอร์ต่างหากนะก็รวมๆมแล้วเนี่ยก็เรียกว่ารอดูสกิลก่อนหาสกิลมันเทพจริงค่อยมาว่ากันนะครับตัวส่วนนี้อ่าเลดอายนะครับผมสิ่งสําคัญนะแล้วก็พวกแบ็ควิงครับผมแน่นอนครับผมแบ็คไววิงครับผมโบล่าพวกนี้นะ เกลเอ้ยนะครับผมพอยซันวิงนะครับผมพวกนี้เป็นการสายสามันของสายแบ็ควิงเท่านั้นใครที่เล่นแบ็ควิงอยู่นะครับผมยังขาดไม่ครบก็ไปแลกมาซะเบเกอร์ Baker, ยอมรับว่าสําคัญไหมก็เฉยๆนะครับผมเบลนักครับถามว่าต้องยอมเสียยูอเพื่อแลกเบลนักไหมใช้แค่ใบเดียวเองครับผมส่วนใหญ่นะเบลนกนะครับพวกสาวของสายฟิฟมอนเตอร์เอาจริงแล้วพวกนี้ไม่ใช่สายเมตาหลักนะครับแต่ถามว่าเล่นสนุกไหมก็เล่นสนุกนะแต่ถามว่าจะยอมเสียเพื่อแลกไหมก็ไม่คุ้มนะครับอ่ะ การเปลี่ยนนะครับผมใบนี้เรียกว่าหมดค่าไปเลยตั้งแต่สตาร์เตอร์มันออกมานะครับเรเวเนียครับผมต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในการ์ดสามมันที่โหดมากๆของเด็กแสงเด็กมืดไปใครที่เล่นแสงมืดเนี่ยยังไงเรเวเนียก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่ขี้โกงเสมอนะครับใครยังไม่มีใครมีใบเดียวเนี่ยลองแลกสักใบหนึ่งเป็นสองใบก็ได้นะถือว่ามีสองใบก็ยังโอเคอยู่นะครับใบใบเดียวมันขึ้นมือยากครับมีสองใบกำลังดีนะถัดมานะครับผมถามว่าพี่ปัจจุบันคอสบิ๊กไซโคยังหน้าแลกไปอ่ามันมี ต้องบอกว่ามันมีทางแรกค่อนข้างจะเยอะนะครับตรงส่วนีคอสปิกซโค M7 ครับผมใบนี้เป็นซิโนะสามันนะครับผมของแลงหกนะครับเป็นบาที่ขี้โกงมากๆนะ M7 นะครับตรงส่วนนี้อ่ะตัวขอซิโคนะครับผมเช่นเดียวกันนะซิโคจูเนอร์นะใบนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญนะครับผมของสามันของสายพวกคอมโบวันเทิร์นคิวนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะพวกสองใบนี้ก็เป็นแต่ค่าแต่ข้อตรงกับขั้นต่ำแค่อย่างละใบก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเลยเนี่ยจะแลกมาประดับไอดีสักหนึ่งใบก็โอเคเหมือนกันหรือประมาณว่าไม่มีโครงการที่จะเปิดพวกกล่องพวกนี้นะครับผมนะแต่ได้เกิดมีโครงการอยู่ก็แนะนําว่าไปเปิดเองดีกว่านะครับอย่าเสียวาร์ดีมาแลกเลยเซเบอร์ er, นะครับผมเซเบอร์ฮาร์ี้เลดีนะครับผมใบนี้ขั้นต่ํา2ใบนะครับผมถ้าเกิดใครเล่นฮาร์ี้เลดีมี2อใบใครมีใบเดียวก็แนะนําไปเปิดเอาดีกว่าอย่าเสียยูอาร์ดีมาแลกเลยที่เหลือนะครับผม อาพวกสายดีๆพวกนี้นะครับผมแนะนําว่าไปเปิด่อเพิ่มดีกว่านะเพราะว่ามันอยู่ในชุดเดียวกันที่จําเป็นต้องใช้เซอร์เคิลนะครับผมใครเล่นแบทเมเชียนยังมีไม่ครบไปเอามาแลกให้ครบซะเพราะว่ามันต้องใช้นะครับผมอันเนี้ยถ้าเกิดใครเล่นแบทเมเชียนเนี่ยแล้วมีเซอร์เคิลไม่ถึงสานะแนะนาใช้ยูอาร์ดีมแลกมาได้เลยครับผมเพราะว่ากล่องมันก็เก่านะครับผมไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่ใช้ตัวยูอาร์ดีมแลกเนี่ยน่าจะประหยัดเพชรได้เยอะนะครับแต่ใจต้องแลกแบทเมเชียนจริงๆนะเพราะว่าการใบนี้มันใช้แค่เฉพาะสายของแบทเมเชียนเเท่่านนนั้นน้้ะบใส3 3ลยีตองช ถัดมานะครับผมพวกร์ดสายอื่นบ้างอดิฟซีดีว่าถ้าเกิดใครเล่นตีมทัดน้านะครับผมใครเล่นชา้าเป็นหลักเนี่ยหา3อย่างเดียวครับผมดิฟซีดีว่าดังนั้นเนี่ยไปแลกมาได้เลยนะค่อนข้างจะหายากมากครับถัดมานะครับผมก็เป็นพวกร์ดเก่าๆนะเก่าๆขึ้นมาดากูริตี้นี่ถ้าไม่โดนแบนหนักขนาดนี้ก็อยู่ไม่ไหวจริงนะน่าเสียดายนะครับผมในส่วนของดากูครับพวกในออสพวกนี้นะครับผมไปเปิดสตารเา์เตอร์คุ้มกว่านะเอเมนใครเล่นฮีโร่ครับผมโคต้อพูดว่า ขาดไม่ได้นะครับผมนะแต่ก็ต้องเรียกว่าต้องใส่3ด้วยนะแอร์แมนบล็อกแมงกะหาพุ่งตรงว่าเก่าครับผมโคตรไม่น่าเปิดเลยครับผมชุดของชาร์กนะครับคือฮีโร่กับเอ็กซิเป็นคนละเรื่องกันเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดใครจะเล่นพวกชาร์กอีกทีนึงก็อีกเรื่องหนึ่งนะไปบางไปแลกมาก็ได้นะครับตัวส่วนนี้นะแต่ถ้าเกิดใครต้องการใจมั่นกับฮีโร่ก็แลกมาเลยนะครับผมเพราะว่าใช้เยอะมากรับรองว่าเซฟกระเป๋าตังค์ในการเปิดเพชรได้เยอะเลยอ่ะโอเคนะครับแอร์แมนไปละ ต่อมานะครับผมอ่ะสเลนนะครับผมใครเล่นดีวไอครับผมก็ต้องหา3อย่างเดียวนะครับใบนี้สาคัญเซฟกระเป๋าตังค์ได้เยอะแน่นอนครับสเลนนะครับถามว่าพี่รับผมแล้วชุดหน้าแรกไหมชุดเฉยๆนะครับผมชุดนะอ่าที่เหลือจะมีอะไรรู้สึกว่าจะมีอ่าลูกชิ้นนะครับผมสเฟียรคีโป้นะครับอีกใบนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะสําคัญนะครับ เฟียคีโปเนี่ยพวกนี้มันก็อินทูเดไว้ยังใช้ได้ไหมอินทูเดไว้เนี่ยมันเป็นพวกเด็กต่อคอมโบว่าเทิร์นคิวมากกว่านะจะใช้ในส่วนของการต่อคอมโบว่าเทิร์นคิวนะครับอินทูเดไว้เก็บไว้ใช้ตอนนั้นอ่าที่เหลือพวกนี้ก็โดนลดค่าจากผลจากสตาร์เตอร์มาหมดแล้วนะครับอ่ะราชาบึงโคลเคียวเดอะ์สวัมครับผมเป็นหนึ่งในคีย์การ์ดในส่วนของสายฟิวชั่นนะครับปัจจุบันก็ยังมีค่าอยู่นะในส่วนของการแทนชื่อฟิวชั่นนะครับ พวกชีเอน็นนะชีเอ็นถามว่าต้องหาคิซัน3ใบไหมคิซันจะเป็นต้อง C ีี3ยอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าจะเราไปเปิดหาเพิ่มก็ได้นะครับผมค่อนข้างจะเก่าด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นฟองใหญ่ด้วยนะคิซันมันก็เลยค่อนข้างไม่น่านแลกเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นสีต้องบอกค่อนข้างหน้าแรกแหละเพราะว่าจะต้องไปหามานะครับขออภัยคิซันต้องหานะจ๊ะใส่สานะครับคิซันนะถ้าเล่นเีสุขสิแสนนะครับมีตัวไหนอีกบ,บ้านนะครับม,มาถึงคิซันแล้ว มิจิเดนอะกับดักนะครับผมกับดักนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่มันอยู่ในบล็อกเล็กนะยังพอกระสุนกระสนหาได้ครับถามว่าพี่ครับผมเมเดนบูอายยังใช้ไหมเอาจริงๆแล้วจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับผมเพียงแต่ว่าเวลาใช้ในส่วนของเมเดนเนี่ยมันจะช่วยให้เราเล่นสปีดบังกรขึ้นมาเยอะเพราะเราจะเล่นคู่กับเสกนะทิ้งการเล่กเมเดน eden, แล้วก็เรียกบูอายออกมา2ตัวมันทาให้กดดันฝั่งข้ามได้ดีมากๆนะครับอ่าที่เหลือก็จะมีอะไรบ้างพวกสายของ เทคทีจีนะครับผมทีจีก็จะมีพวกปลาที่มังกรตัวขอซีเซเพนนะครับเรียกลงมา2ตัวนะมีใบในอีกบ้างอ่ะพวกชาร์กครับผมปไปด้วยชาร์กใบนี้ถือว่าแน่นอนว่าใครเล่นชาร์กก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นใบที่ขี้โกงมากๆขั้นต่ำใส่2ใบนะครับนะหาซะสองใบเนี่ยรับประกันไอดีได้ดีมากเลยแล้วก็จะมีพวกการ์ดที่เกี่ยวกับปลานะครับผมในชุดของชาร์กนะครับผมเยอะด้วยอ่าคาเดียพวกนี้หนึ่งในการสามัญน,นะครับ โฟตอนอันนี้ก็ถามว่าดีไหมมันอยู่ในกล่องเล็กนี่โฟตอนนะครับตัวส่วนนี้ออาอไม่ใช่กล่องใหญ่เว้ยเอ้ยอันนี้มันนี่มันพีดาแพนขออภยัย <c oughs> พีดาแพนนะครับผมพีดาแพนเอาจริงแล้วก็ใส่แค่2ใบแหละเพราะว่านาคตเนี่ยมันต้องมีการเอามาเสริมแน่นอนนะครับในส่วนของตีของพีดาแพนนะครับที่เหลือก็มีอะไรอีกบ้างล่ะอ่าพวกชาร์กพวกนี้ครับผมไอ้นี่ก็โอเคก็กล่องเลยชาร์กทั้งนั้นแหละนะต๋อนี้ทีทีทีจี อันนี้ของ TG ครับก็ถือว่าเป็นใบที่ดีนะตัวชาร์กก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเราจะหาแค่2ชุดเท่านั้นก็คือ TG นะครับผมกับบ็อกของชาร์กหลักๆเลยมีแค่กล่องสองกล่องนี้แค่คุณเปิดวัอตองกล่องนี้เนี่ยคุณก็จะได้เด็กชาร์กที่ดีมาเล่นสบายๆแล้วพวกลชัชนบีดนะครับผมอ่ะพวกของเลสคิวแล็บบิดนะครับผมอันนี้ก็เอาไว้ในส่วนของตีมซินโคนะต,ตีมไอตีมเอ็กซิท เอ็กหรือซินโคก็ได้แหละเพราะมันตีมเดียวกันนะครับขอแค่เป็น normal monster เราก็สามารถเล่นได้ทั้งนั้นแล้วนะไลเกคินะครับส่วนใหญ่จะหาพวกเทคทีจมากกว่าเพราะว่า TG เนี่ยเป็นพวกสายคอมโบนะครับถ้าเกิดการ์ดไม่ครบต่อคอมโบไม่ดีก็ถึงขั้นตายได้นะจ๊ะมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะสฟียคีโปนะ้ด้านหนึ่งในสมคำนะครับผม อ่ะสตาร์เซราฟครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการสำคัญนะที่ต้องใส่สามนะครับผมเนี่ยใช้ในส่วนของทีมเอ็กซิสเป็นหลักๆก,ก็ไปอยู่ได้หลายเด็กเหมือนกันนะในส่วนของเด็กสตาร์ไซราฟนะครับที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรละอ่ะใบนี้ก็ต้องหาสามนะพวกสายของ TG ครับถ้าเกิดใครเล่น TG ก็ต้องหาใบนี้สามใบเพื่อให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับที่เหลือไข่ต้องมีครบไม่ไข่เฉยๆนะครับผมไข่ไปพยายามหาเอาดีกว่าเปิดเอาจากกล่องครับ หมดละนะการสำคัญสำคัญเวอร์มิเลียนนะครับผมซิงโคสามันนะครับที่ใส่แค่มีแค่ใบเดียวก็ถือว่าพอแล้วนะพวกขอวิชั่นฮีโร่พวกนี้ก็ต้องหาฮีโร่ก็ต้องหาสามเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับวิดคาร์ฟเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาดามมีแค่2ก็พอส่วนใหญ่เขาจะหาธาตุไฟกันสาใบนะครับเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นวิดคาร์ฟไม่มีปัญหาเรื่องมือเน่าบ่อยอยู่แล้วด้วยนะครับอ่ะหลักๆก,ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สรุปสั้นๆนะครับผมถ้าเกิดการ์ดสามมันจริงๆนะมีในนี้นะครับผมที่เขาเสนอมามีทั้งหมด4ี่ใบละผมก็ขอเสนอครับผมมีขอสเปียร์คีโปเพิ่มไปหนึ่งใบนะครับสเปียร์คีโปนะครับผมคาดาเดียโชโซนะครับผมที่ผมจะแนะนําเพิ่มอีก3ใบถ้าเกิดใครคิดอะไรไม่ออกก็ประมาณนี้วนอยู่ประมาณนี้ให้วนอยู่แถวๆนี้ครับนะไซโคนะครับผมฟอร์เดนแลนด์นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของดออิงครับผม แทโพนะครับผมแล้วก็มีคาดาเดียนะครับผมคาดาเดียแล้วก็สเฟียร์คีโปแล้วก็โซนะครับผมสามใบนะเนี่ยสเฟียร์คีโปนะใบนี้นะครับหยุดการโจมตีได้ดีมากๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของโซ่โซ่ปิดเอฟเฟกนะครับผมโซ่ปิดเอฟเฟกกับปิดการโจมตีด้วยนะครับอีกใบนึงก็น่าจะเป็นในส่วนของอม,มีคอม้อนบิดไซโคอีกใบนึงนะที่เอามาใช้แต่คอนบิดไซโคก็สามารถแทนได้น่เรื่องของ ไซโคธรรมดานะแต่คอสบิไซโคเนี่ยเราไปใช้ในส่วนของการต่อคอมโบสกิลได้ด้วยนะครับมันก็มีทังเลืองเยอะแยะนะโอเคหลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของการแนะนํามีเพียงเท่านี้แหละหากใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดสไครป์ฝากกดติดตามตัวนะครับผมไม่ต้องห่วงนะอีนานนะครับผมมีนาปีหน้านะครับผมเรายังมีเวลาคิดอีกนานๆนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบแรกตอนนี้ก็ได้เรายังพอมีโอกาสคิดอยู่ครับงั้นวันนี้ผมฮอสบีนแคทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ